สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ENJOY SPOILER และคลิปนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Good Time แต่ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ENJOY SPOILER นะครับ คอนนี่ หนุ่มหน้าตาดีที่มีนิสัยเลือดร้อนและเจ้าเล่ห์เคยทำผิดกฎหมายจนต้องติดคุกมาแล้ว ปัจจุบันเขาไม่ได้มีงานและชีวิตที่มั่นคงมากนัก คอนนี่หลอกคบกับผู้หญิงมีตังคนหนึ่ง และใช้ชีวิตเตร็ดเตร่อยู่ในเมืองนิวยอร์กกับนิกน้องชายของเขา ซึ่งนิกก็เคยไปหาหมอและตรวจพบว่าเขาเป็นออทิสติก แต่คอนนี่ก็มักจะย้ำกับนิกเสมอ ว่านิกไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งนั้น คอนนี่รักน้องชายของเขามาก และเขาก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อปกป้องนิก คอนนี่จึงวางแผนที่จะปล้นธนาคาร เพื่อเอาเงินมาทำให้ชีวิตของพวกเขาสองพี่น้องอยู่กันอย่างสุขสบาย คอนนี่ได้พานิกมาปล้นธนาคารด้วยกัน โดยพวกเขาใส่หน้ากากปกปิดใบหน้า และสวมเสื้อผ้ามิดชิด คอนนี่ได้ส่งกระดาษหนึ่งแผ่นให้พนักงาน ซึ่งเขาเขียนไว้ว่านี่คือการปล้น อย่าส่งเสียง และอย่ากดสัญญาณเตือน ไปเอาเงินใส่กระเป๋า หกหมื่นห้าพัน เหรียญหรือประมาณ สองล้านบาท โดยห้ามตุกติกเด็ดขาด แล้วคอนนี่ก็ส่งกระเป๋าให้พนักงานเอาไปใส่เงิน เมื่อพนักงานใส่เงินให้คอนนี่เสร็จแล้ว คอนนี่ก็พานิกออกมาจากธนาคาร แล้วพวกเขาก็เข้าไปในตรอกแห่งหนึ่ง ถอดหน้ากากกับชุดทิ้งไว้ และออกมาขึ้นรถที่คอนนี่นัดให้มารับ เพื่อไปส่งเขาที่สนามบินและหนีออกไปจากที่นี่ ซึ่งทุกๆอย่างก็เป็นไปตามแผนที่คอนนี่วางไว้ คอนนี่ก็ดีใจมากที่ทุกอย่างสำเร็จไปอย่างง่ายดาย และเขาก็ส่งกระเป๋าเงินให้นิกถือ ให้นิกลองสัมผัสเงินเป็นปึกๆ แต่ในตอนนั้นเอง ระเบิดสีที่ธนาคารใส่ไว้กับเงินก็เริ่มทำงาน มีควันสีแดงออกมาจากกระเป๋าจนมองอะไรไม่เห็น และทำให้คนขับขับรถไปชน คอนนี่ก็รีบพานิกออกมาจากรถ ผลของระเบิดสีทำให้ตัวของคอนนี่และนิกเต็มไปด้วยสีแดง และนั่นก็จะทำให้ตำรวจรู้ว่าพวกเขาเป็นโจรที่เพิ่งไปปล้นธนาคารมา คอนนี่จึงรีบพานิกไปใช้ห้องน้ำร้านอาหารเพื่อทำความสะอาดร่างกายและถอดเสื้อผ้าออก ซึ่งคอนนี่ก็ได้ซ่อนกระเป๋าเงินเอาไว้ใต้เพดานของห้องน้ำแล้วค่อยกลับมาเอาทีหลัง หลังจากนั้นคอนนี่และนิกก็เดินกลับบ้านทำตัวเหมือนปกติ แต่ในตอนนั้นเองตำรวจก็ขับรถผ่านมาเจอพวกเขา และเรียกให้คอนนี่กับนิกคุยด้วย ซึ่งนิกก็หลบหน้าหลบตาอย่างน่าสงสัย ตำรวจก็เลยเรียกให้นิกหันมา นิกก็ตกใจกลัวและรีบวิ่งหนีในทันที คอนนี่ก็เลยต้องวิ่งตามไปด้วย ตำรวจก็เลยไปตามจับในทันที คอนนี่กับนิกวิ่งหนีตำรวจเข้ามาในห้าง นิกก็วิ่งชนคนสเปะสปะ ทำให้คอนนี่ต้องวิ่งนำไปก่อน และหนีออกมาจากที่นั่นจนได้ นิกที่พยายามวิ่งตามพี่ชายให้ทัน จนไม่ได้ดูทางชนกับกระจกเข้าอย่างจัง จนหมดสติและสลบไป ทำให้นิกโดนตำรวจจับในที่สุด คอนนี่จึงเป็นคนเดียวที่หนีการจับกุมมาได้ หลังจากนั้นนิกได้ถูกส่งตัวไปฝากขัง หมอได้เคยวินิจฉัยว่านิกเป็นออทิสติกและทนายความก็คิดว่าพี่ชายของนิกอย่างคอนนี่เป็นคนทำเรื่องการปล้นทั้งหมด ซึ่งพวกเขาก็อยากให้นิกเล่าความจริงให้ฟัง นิกจะได้รอดพ้นจากคดี แต่นิกก็ไม่ยอมพูดอะไรทั้งนั้น เพราะไม่อยากให้คอนนี่ต้องเดือดร้อน ด้านคอนนี่ก็กลับไปเอาเงินที่เขาซ่อนไว้ และเอาเงินไปให้กับคนที่มีเส้นสายที่สามารถประกันตัวนิกออกมาจากห้องขังได้ภายในคืนนี้ ซึ่งก็ต้องใช้เงิน สองหมื่นหกพัน เหรียญหรือประมาณ แปดแสน กว่าบาทสำหรับค่าใช้จ่ายทั้งหมด แต่เงินที่คอนนี่ไปปล้นมาก็เอามาใช้ได้แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญเท่านั้น เพราะเงินส่วนใหญ่เปื้อนระเบิดสีจนไม่สามารถเอามาใช้ได้ คอนนี่จึงต้องหาเงินเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น เหรียญเพื่อช่วยนิกออกมา นิกที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำก็ไม่รู้ว่าต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อย่างไรให้ปลอดภัย เขาไปทะเลาะกับนักโทษคนอื่นๆ เพียงเพราะมีคนมาเปลี่ยนช่องทีวีที่เขาดูอยู่ นั่นจึงทำให้นิกโดนลุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส คอนนี่ไปหาผู้หญิงมีตังที่เขาหลอกคบอยู่ด้วย เขาพาเธอออกมาเที่ยวด้วยกัน แล้วคอนนี่ก็เล่าให้ฟังว่าน้องเขามีปัญหาโดนฟ้องร้อง คอนนี่จึงอยากจะขอยืมบัตรเครดิตไปจ่ายค่าประกันตัวน้องของเขา ซึ่งแฟนของคอนนี่ก็ยอมช่วย คอนนี่ก็พาเธอไปร้านที่รับประกันตัว ซึ่งทางร้านก็ได้ดำเนินการทันที โทรไปหาผู้พิพากษาเพื่อจะทำการประกันตัวนิก แต่บัตรเครดิตของแฟนคอนนี่ดันรูดไม่ผ่าน และตัวนิกก็ยังไม่สามารถประกันตัวได้ในคืนนี้ เพราะนิกถูกส่งตัวไปอยู่ที่โรงพยาบาล เนื่องจากโดนนักโทษคนอื่นรุมทำร้ายนั่นเอง คอนนี่ก็เลยต้องเปลี่ยนแผน ไปโรงพยาบาลที่นิกถูกส่งตัวไปรักษา เพื่อพานิกออกมาด้วยตัวเอง เมื่อคอนนี่ไปถึงที่โรงพยาบาลแล้ว เขาก็สังเกตเห็นว่ามีตำรวจอยู่เต็มไปหมด คอนนี่ก็เลยหลอกถามบุรุษพยาบาลว่า พวกตำรวจมาเฝ้านักโทษกันอยู่ที่ชั้นไหน เมื่อคอนนี่ได้คำตอบแล้ว เขาก็มาเดินไล่หาห้องของนิกทั้งชั้น จนมาเจอห้องที่มีตำรวจนั่งเฝ้าอยู่ เมื่อคอนนี่แอบมองเข้าไป เขาก็มั่นใจเลยว่านี่ต้องเป็นนิกแน่ๆ คอนนี่เลยไปแอบที่ห้องคนไข้คนหนึ่ง และรอโอกาสที่จะพานิกหนีออกมา หลังจากนั้นสักระยะหนึ่ง คอนนี่ก็ได้ยินตำรวจวอรายงานว่าเขาจะไปซื้อกาแฟ คอนนี่ก็ค่อยๆชะโงกหน้าออกจากห้องไปดู เขาก็เห็นว่าตำรวจไม่ได้เฝ้าอยู่หน้าห้องแล้ว เขาจึงเอารถเข็นคนไข้ไปรับตัวนิก พังเตียงที่ล็อกไว้กับกุญแจมือ แล้วก็พานิกนั่งรถเข็นออกมา และไปขึ้นรถรับส่งของโรงพยาบาล ซึ่งในรถเขาก็เห็นลุงกับป้าคู่หนึ่งที่ดูใจดี คอนนี่ก็เลยลงรถพร้อมกับพวกเขา และไปขออาศัยอยู่ในบ้านของพวกเขาสักพัก โดยคอนนี่อ้างว่าเขาทำกุญแจบ้านหาย และต้องรอให้แม่กลับมาเปิด ซึ่งป้าก็ยอมให้คอนนี่พักอยู่ที่บ้านของเธอไปก่อน คอนนี่ก็พานิกไปไว้ที่ห้องห้องหนึ่ง ป้าก็ไปคุยกับหลานของเธอที่ชื่อว่าคริสตัลว่าให้คอยดูคอนนี่ไว้ ส่วนป้าจะไปนอน คอนนี่ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เจอน้ำยาย้อมผม เขาก็เลยแปลงโฉมด้วยการย้อมผมตัวเองเพื่อไม่ให้ตำรวจจำเขาได้ ซึ่งเมื่อคริสตัลมาเห็นคอนนี่ เธอก็งงที่คอนนี่เอายาย้อมผมของเธอมาย้อม แต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คอนนี่ไปนั่งดูทีวีกับคริสตัลเพื่อให้นิกได้นอนพักเงียบๆ แต่แล้วรายการข่าวก็รายงานการปล้นธนาคารของคอนนี่ พร้อมกับขึ้นภาพของเขา คอนนี่ก็เลยจูบคริสตัลเพื่อไม่ให้เธอเห็นภาพในข่าว แล้วคอนนี่ก็พาคริสตัลไปสะบึม แต่ในตอนที่กำลังจะสะบึมกัน คอนนี่ก็ได้ยินเสียงนิกร้องตะโกนโวยวาย คอนนี่เลยรีบวิ่งขึ้นไปหานิก แต่กลับกลายเป็นว่าคนที่คอนนี่พาหนีมาจากโรงพยาบาล กลับไม่ใช่นิก เขาดันไปพาใครที่ไหนหนีมาก็ไม่รู้ ชายแปลกหน้าก็ตะโกนโวยวายว่าที่นี่ที่ไหน แคอนนี่ก็เลยไปจับตัวชายแปลกหน้าไว้ สั่งให้หุบปากและเลิกโวยวาย ชายแปลกหน้าก็สงบสติลง และถามคอนนี่ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น คอนนี่ก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ว่าเขาคิดว่าชายแปลกหน้าคือน้องชายของเขา สรุปว่าเขาดันช่วยมาผิดคน คอนนี่ก็คิดว่าเขาทำพลาดและก็ซวยสุดๆ คอนนี่ไปหาคริสตัล คริสตัลก็ถามว่าน้องชายคอนนี่เป็นไงบ้าง คอนนี่ก็บอกว่านั่นไม่ใช่น้องชายเขา และโกหกไปว่าโรงพยาบาลเอาใครที่ไหนไม่รู้มาให้เขา คอนนี่เลยอยากจะขอยืมรถของป้า เพื่อไปที่โรงพยาบาล คริสตัลก็เลยจะไปหากุญแจมาให้ แล้วคอนนี่ก็ไปบอกชายแปลกหน้า ว่าพวกเขาจะต้องออกไปจากที่นี่ ชายแปลกหน้าก็ขอคอนนี่ติดรถไปด้วย คอนนี่ คริสตัล และชายแปลกหน้าก็นั่งรถออกมาจากบ้านด้วยกัน คอนนี่ขับรถกลับมาที่โรงพยาบาลเพื่อจะไปหาตัวนิก แต่ที่โรงพยาบาลก็มีตำรวจและนักข่าวอยู่กันเต็มไปหมด เพราะตามหาตัวนักโทษหลบหนีอย่างชายแปลกหน้าอยู่ คอนนี่ที่เป็นคนพาหนีออกมา แถมยังเป็นโจรปล้นธนาคารอีกด้วย จึงยังไม่สามารถเข้าไปช่วยนิกได้ เขาเลยมาจอดที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และใช้ให้คริสตัลไปซื้อของกิน ชายแปลกหน้าก็เริ่มเล่าว่า เขาชื่อเรย์เพิ่งออกมาจากคุกเมื่อวานนี้ แล้วก็ไปเมากับพวกเพื่อนๆที่ขายยาอยู่ในสวนสนุกแห่งหนึ่ง แต่จู่ๆก็มีเพื่อนของเพื่อนคนหนึ่งมาหาพวกเขา แล้วก็โชว์เงินเป็นฟ่อนที่เพิ่งไปปล้นมา เมื่อคอนนี่ได้ยินเรื่องเงิน เขาก็เริ่มสนใจในสิ่งที่เรย์กำลังเล่า เรย์บอกต่อว่าไม่นานหลังจากที่เพื่อนมาโชว์เงิน ตำรวจก็โผล่มา พวกเขาก็เลยต้องรีบวิ่งหนี แล้วก็เอาเงินกับยาไปซ่อนไว้ที่เครื่องเล่นบ้านผีสิง หลังจากนั้นเขาก็จำอะไรไม่ค่อยได้ รู้แค่ว่าพวกเพื่อนของเขาโดนตำรวจจับกันไปหมด เขาเลยหนีมาขึ้นรถแท็กซี่ แต่พอแท็กซี่รู้ว่าเขาไม่มีเงินติดตัว คนขับก็เลยจะพาเขาไปส่งตำรวจ เขาก็เลยกระโดดลงจากรถ ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไปโผล่ที่โรงพยาบาล คอนนี่เลยเสนอว่าให้เรย์พาเขาไปหาเงินที่ถูกซ่อนไว้ แล้วแบ่งกันคนละครึ่ง เมื่อคริสตัลกลับมาขึ้นรถ คอนนี่ก็โกหกคริสตัลว่าตำรวจไม่ยอมให้มีใครเข้าออกโรงพยาบาล เพราะมีเรื่องกันข้างใน เขาเลยจะขับรถไปส่งเรย์ที่บ้านก่อน คอนนี่ตัดสินใจที่จะทำตามแผนเดิม นั่นคือการหาเงินไปประกันตัวนิก พวกเขาได้เดินทางมาถึงที่สวนสนุกที่ซ่อนเงินเอาไว้ คอนนี่ก็บอกกับคริสตัลว่าเขาจะขอไปเข้าห้องน้ำในบ้านเรย์ก่อน และให้คริสตัลรออยู่ในรถ แล้วคอนนี่กับเรย์ก็ไปหาเงินด้วยกัน ซึ่งเรย์ก็ได้เจอยาที่ซ่อนไว้ แต่คอนนี่บอกว่าเขาต้องการเงินมากกว่า และในตอนนั้นเองรปภของสวนสนุกก็โผล่มา คอนนี่กับเรย์เลยต้องรีบไปหาที่แอบ รปภก็บอกให้แสดงตัวออกมา เพราะเขาเห็นในกล้องวงจรปิดแล้วว่ามีผู้บุกรุกเข้ามาในนี้ ซึ่งก็ได้โทรเรียกตำรวจมาแล้วด้วย รปภมาเจอตัวเรย์แล้วก็จับเขาเอาไว้ได้ เรย์จึงถูกพาไปมัดไว้ที่ห้องพักรปภ แล้วรปภก็เห็นคอนนี่ในกล้องวงจรปิด เขาก็เลยจะไปจับตัวคอนนี่ คอนนี่กำลังจะปีนรั้วออกไปจากที่นี่ แต่เมื่อคอนนี่เห็นรปภที่เดินมาหาเขา เขาก็เลยตัดสินใจวิ่งกลับไปสู้ อัดรปภสเละจนรปภสลบไป คอนนี่ได้มาปล่อยตัวเรย์ แล้วพวกเขาก็ช่วยกันเอาตัวรปภไปซ่อน จากนั้นก็ไปหาเงินกันต่อ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ตำรวจก็โผล่มา คอนนี่ก็เลยเอาเสื้อผ้าของรปภมาใส่ สวมรอยเป็นรปภ แล้วก็ออกไปคุยกับตำรวจ ส่วนเรก็ไปหาที่แอบ คอนนี่พาตำรวจเข้าไปดูรปภที่สลบอยู่ และบอกว่านี่คือผู้บุกรุก คริสตัลที่รออยู่ในรถ เห็นว่ามีเรื่องเกิดขึ้นในสวนสนุก เธอก็เลยเดินลงมาดู หน่วยแพทย์ก็ได้มารับตัวรปภไป และตำรวจก็ถามคอนนี่ว่า เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นผู้บุกรุกด้วยหรือเปล่า ซึ่งคนที่ตำรวจจับมาก็คือคริสตัลที่มาเดินเตะๆอยู่นั่นเอง คอนนี่ที่เห็นว่าคริสตัลหมดประโยชน์กับเขาแล้ว ก็เลยบอกตำรวจไปว่าเขาไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้มาก่อนเลย ตำรวจก็เลยพาตัวคริสตัลไป เมื่อตำรวจไปแล้ว คอนนี่ก็ไปขึ้นรถของรปภ เรก็โผล่มาจะขึ้นรถด้วย ซึ่งคอนนี่ก็ต้องยอมให้เรไปด้วย เพราะเขาอยากเอายาที่อยู่กับเรไปขาย คอนนี่ก็ค้นในรถหาดูว่าที่อยู่ของรปภอยู่ที่ไหน เพราะว่าเขาจะไปกบดานที่นั่นกันในคืนนี้ เมื่อพวกเขามาถึงที่ห้องพักของรปภ เรก็ตรงดิ่งไปหาเหล้ามาดื่ม คอนนี่จึงอาศัยจังหวะทีเผลอ ขโมยยามาเก็บไว้กับตัว แล้วก็บอกให้เรไปหาคนมาซื้อยา ซึ่งเรก็บอกว่าเขาจะต้องเอายานี้ไปคืนเพื่อนของเขา คอนนี่ก็บอกว่าถ้าไม่มีเขา เรก็คงไม่เจอยา คอนนี่เลยสั่งให้เรโทรตามเพื่อนให้มาซื้อยาต่อจากเขา เรก็เลยต้องยอมทำตามนั้น หลังจากนั้นพวกเขาก็นั่งดูทีวีรอเพื่อนของเร ข่าวก็รายงานความคืบหน้าในการตามจับโจรปล้นธนาคาร โดยขึ้นภาพคอนนี่ในทีวี เมื่อเรรู้ว่าคอนนี่กำลังหนีคดีอยู่ เขาก็พยายามจะคุยปรับทุกข์กับคอนนี่ จนทำให้คอนนี่รำคาญ คอนนี่เลยบอกให้เรคิดแต่เรื่องชีวิตห่วยๆของตัวเองไปเถอะ พวกเขาก็เลยเริ่มทะเลาะกัน แล้วในตอนนั้นเอง เพื่อนของเรก็มาถึง คอนนี่เลยเข้าไปเล่นกับหมาในห้องนอน เรก็บอกให้เพื่อนเข้าไปคุยกับคอนนี่ แต่หมาที่อยู่ในห้องก็เห่าไล่ออกมา คอนนี่ก็เลยตะโกนถามว่า เอาเงินมาให้เขาเท่าไหร่ เพื่อนของเรก็บอกว่า เขาอยากจะมาดูของก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปกดเงินมาให้ คอนนี่ก็เลยอารมณ์เสียที่ทำให้เขาเสียเวลารอ เพื่อนของเรก็บอกว่า เดี๋ยวเขาจะไปถอนเงินที่ธนาคารมาให้ เพื่อนก็บอกให้เรเฝ้าคอนนี่ไว้ เพราะเขาจะไปเอาปืนและพาพรรคพวกมาเก็บคอนนี่ซะ แล้วเพื่อนก็ออกไป เรก็มาเปิดประตูดูคอนนี่ แต่คอนนี่กำลังจะเก็บกระเป๋าไปจากที่นี่แล้ว เพราะเขารู้ว่าพวกเรจะตุกติก เรถามว่าคอนนี่จะไปไหน แต่คอนนี่ก็ไม่สนใจแล้วก็เดินออกมาจากห้อง เรก็เลยมาฉุดกระชากไว้ และพยายามแย่งยามาจากคอนนี่ แต่หมาที่คอนนี่เล่นด้วย ดันตามมากัดเร และทำให้คอนนี่หนีไปได้ เรหนีหมามาเข้าห้อง แล้วก็รีบโทรบอกเพื่อน ว่าคอนนี่กำลังหนีไปแล้ว แต่เพื่อนของเรก็บอกว่ามีตำรวจล้อมที่นั่นไว้หมดแล้ว เรเดินไปดูที่ระเบียง ก็เห็นคอนนี่กำลังวิ่งหนีตำรวจยกโขยง แล้วตำรวจก็มาเคาะประตูที่ห้อง เรก็เลยปีนหนีออกทางหน้าต่าง คอนนี่โดนตำรวจจับกุมตัวจนได้ แต่แล้วพวกตำรวจก็วอคุยกันว่า ผู้ต้องหาอีกคนกำลังปีนหนีออกมาทางนอกหน้าต่าง คอนนี่หันไปดู ก็เห็นว่าเรที่กำลังหนี พลาดตกลงมาจากบนตึกสูง แล้วคอนนี่ก็โดนตำรวจพาตัวไป เมื่อคอนนี่ได้เห็นจุดจบของเร เขาก็คิดได้ว่าหากเขายังจะฝืนทำความผิดต่างๆ เพื่อช่วยน้องเขาออกมา เขาอาจจะต้องพบจุดจบเหมือนกันกับเร หลังจากนั้นคอนนี่ก็เลยรับสารภาพว่าการปล้นทั้งหมดเขาเป็นคนทำเพียงคนเดียว โดยที่นิกถูกบังคับให้ไปกับเขา และไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับการปล้นครั้งนี้เลย สุดท้ายนิกก็ถูกปล่อยตัวออกมา ซึ่งนิกก็ได้ไปอยู่ภายใต้การดูแลของหมอ หมอก็ได้พาตัวนิกไป ให้เขาทำกิจกรรมสนุกๆ ร่วมกันกับคนอื่นๆที่เป็นออทิสติกเหมือนกัน เราจะเห็นได้ว่าชีวิตไม่ได้มีทางลัด ถ้าเราเลือกจะเดินทางที่ผิด ทางที่เสี่ยง ผลลัพธ์มันอาจจะแย่กว่าเดิม เหมือนอย่างคอนนี่ที่เลือกจะไปปล้นธนาคาร ด้วยเจตนาที่อยากให้น้องชายของเขามีชีวิตที่สุขสบาย แต่มันกลับกลายเป็นว่านิกต้องเป็นคนรับเคราะห์ไปติดคุกแทนคอนนี่ และยิ่งคอนนี่พยายามจะแก้ไขความผิดพลาด มันกลับยิ่งแย่เข้าไปเรื่อยๆ แต่คอนนี่ก็ยังโชคดีที่เขายังมีโอกาสทำในสิ่งที่ถูก โดยการยอมรับความผิดและสามารถช่วยนิกออกมาได้ คิดเห็นยังไงกันบ้าง ช่วยคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Enjoy Spoiler ด้วยนะครับ สวัสดีครับ